สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะพามาชมร้านของแม่อีกทีหนึ่งนะคะ ว่ามันมีสกุชชี่มาใหม่อะไรบ้างนะ เข้ามาได้เลยนะคะ ข้างในร้านก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าเด็กนะคะ ก็จะมีเสื้อผ้าเด็กเต็มเลยเนาะแล้วก็จะด้านหลังก็จะเป็นสกุชชี่นะคะ ก็จะมีตรงนี้เป็นมินินะคะ ชิ้นละสิบห้าบาท โหลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งโหลมีสิบสองชิ้นนะคะ สั่งคะแบบได้นะ ถ้าเกิดใครจะสั่งทางออนไลน์นะคะ มีปังจิ๋ว แล้วก็มีเป็น mini bun นะคะ แบบนี้เนาะ มีหลายหน้าเลยนะคะ mini bun เป็นหน้าแพนด้าก็มีนะคะ แล้วก็เป็นพวกหน้าตลกนะ อย่างนี้นะคะ ความ slow ก็ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็จะมีซาลาเปาจิ๋วแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นซาลาเปาสี ชิ้นละสิบห้าบาทเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็คือเหลือน้อยแล้วเพราะว่าแม่ไม่ได้มารีวิวนานมากเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะ ชิ้นประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดเทียบกับมือนะ ก็คือจะชิ้นใหญ่กว่าแบบอื่นๆเยอะเลยนะคะ พวกซาลาเปาที่มารุ่นใหม่ๆแบบนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ราคาสิบห้าบาทค่ะกับแบบอื่นได้นะ รวมกันสิบสองชิ้นหนึ่งโหลเนี่ยก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็มีข้างล่างก็จะเป็น mini bun สีขาว มีมากระลองหัวใจ เท้าแมวก็ใกล้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะสั่งมาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ทุกวันเสาร์ มี bun สีเหลืองด้วยนะ ก็ slow อยู่นะคะ วาฟเฟิลนะคะ ก็มีหลายสีนะ แบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นแครกเกอร์นะคะ หรือว่าเป็นบิสกิตนะ นิ่มๆนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมเนาะ อันนี้ก็ค้ากันได้หมดเลยมินิมัชเมลโล่นะคะ แล้วก็เป็นปลา ปลาก็มีหลายสี เขียวเหลืองฟ้า สีส้ม สีชมพูนะคะ อันนี้เป็นมินิ เป็นแพน เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ แพนเค้กใช่ไหมคะ มันจะกว้างๆกว่า mini bun นะคะ แต่ว่าจะแบนกว่าเนาะ แบบนี้นะคะ มัชเมลโล่ขาวล้วนก็เข้ามาเยอะนะคะ น้องๆเขาชอบสั่งไปขายเนาะ ชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นใหญ่แล้วก็อ้วน แล้วก็อันนี้เป็นสิบห้าบาทนะคะ โหลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ยังไม่รวมค่าส่งเนาะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้าสิบบาทนะคะ นี่เป็นแบบมีแพ็กเกจเนาะ อันนี้มีมะม่วง สับปะรดนะคะ สับปะรดจะมีตำหนิตรงรอยตะเข็บตรงนี้มันจะเป็นรอยแยก รอยแตก รอยขาด หรือว่าตรงขอบขอบแบบนี้จะมีรอยบ้างนะคะ มีตำหนิเหมือนกันทุกลูกนะ แต่ว่ามีแพ็กเกจให้นะคะ แตงโมก็เหมือนกันนะคะ จะมีตำหนิ คือตรงนี้จะเป็นรอยขาดนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็แบบก็ขอคนที่รับได้แล้วกันเนาะ ไม่ซีเรียสเรื่องตำหนินะคะ อันนี้ก็คือห้าสิบบาทเนาะ แตงโม สับปะรด มะม่วงเหลืองนะคะ ห้าสิบ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมาเป็นหมี หมีสีน้ำตาลตัวนี้นะคะ ตัวละ ตัวละเก้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็มีแพ็ค อันนี้ไม่ใช่ของกูดดี้กูดนะคะ แต่ว่าเอาแพ็กเกจมาใส่ให้กันฝุ่น เพราะว่าถุงมันหุ้มไม่หมด มันแค่ครึ่งตัวนะคะ หมีบาว slow มากเลยนะคะ ตัวนี้ slow ทุกตัว อ่าแล้วก็มังคุดนะคะแปดสิบบาทเหมือนกันนะคะแล้วก็มีแบบเป็นอันนี้ก็คือจะเป็นแบบราคาแพงขึ้นมานิดนึงนะมีแตงโมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแม่จะลองกดให้ดูนะ แตงโมมีครัวซองนะคะครัวซองนี่สองร้อยห้าสิบบาทตอนนี้มีเหลือสองสีเนาะแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบใหญ่ๆแบบนี้สองร้อยห้าสิบบาทเนาะนี่เหลือสีชมพูสีเดียวแล้วก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ว่าแต่ว่าเป็นหน้าแพนด้าสามตัวนอนซ้อนกันอยู่นะคะ อันนี้สองร้อยเก้าสิบอันนี้สโลว์มากเลยนะคะ
ขอดูด้วย
อ่าน้องขุนพลดูไหม แล้วก็เลื่อน
มันคือชั้นแพนด้า
แพนด้านอนเป็นชั้นเนาะแล้วก็เลื่อนลงมาฝั่งนี้ก็จะเป็นเค้กนะคะเค้กแบบนี้ที่เป็นชั้นๆสตรอเบอรี่เนี่ยก็จะร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็จะมีแบบเป็นเขาเรียกว่าเค้กอะไรอันนี้ค่ะสองร้อยยี่สิบบาทเนี่ย
ใช่มันคือเหมือนระเบิด เรียกว่าเค้ก เค้ก
น่ารักดีสโลว์
เค้ก เค้กโรย เล็ก
อืม
เค้กโรยท็อปปิ้ง
เป็นท็อปปิ้งเนาะอันนี้เป็นสตรอเบอรี่แล้วก็จะมีแบบนี้ด้วยนะคะเป็น
ใช่ อู้
เค้กแบบนี้ อันนี้ร้อยแปดสิบบาท อันนี้ไม่ได้แกะถุงให้ดูเนาะพามาดูร้านก่อนนะคะเผื่อใครสงสัยร้านแม่อยู่ที่แถวหนองไผ่ล้อมนะคะ อำเภอเมืองถนนเดชอุดมนะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะโคราชโอ้อันนี้อันนี้มาใหม่นี่น้องขุนพลพามานำเสนอนี่พอเรากดแล้วมันจะมันจะออกมาเป็นเปลี่ยนสีได้
ใช่เปลี่ยนสี บางอันก็ไม่เปลี่ยนสี
อ่าอันนี้สตรอเบอรี่นี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแบบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคือผิวจะสวยกว่าเป็นผิวแบบเงาเงามุกมุกแล้วก็กลิ่นหอมมากเลยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบแปดสิบบาทเนี่ยก็จะเป็นผิวแบบธรรมดาแล้วก็จะอาจจะมีตำหนิบ้างเนาะผิวไม่ค่อยสวยนะคะแล้วก็มีพีชพีชก็หนึ่งร้อยบาทเหลือลูกสุดท้ายนะคะเป็นสีชมพูอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีนี้ ไอติมโคนนะคะมีนี้ด้วยมีเฟรนช์ฟรายด้วย <laughs> แล้วก็มีแก้วป๊อปคอร์นแบบนี้ด้วยนะอืมมีหลายสีนะคะแก้วป๊อปคอร์นร้อยเจ็ดสิบเฟรนช์ฟรายก็ร้อยเจ็ดสิบไอติมโคนนี่สองร้อยยี่สิบ
แล้วมีกินโกโกโก้ โกโก้ด้วยโกโก้
อันนี้ให้ดูแก้วกาแฟ
โกโก้ มันคือโกโก้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ
ว่ามีสองสี
เดี๋ยวกดให้ดูบีบให้ดูเนาะแล้วก็มีแมวกวักสีม่วง
คน คน มีสองสี สองสี
เหลือสีเดียว
ไม่มีสองสี
อ่าแต่แมวกวักเหลือสีเดียวแล้วก็ไอติมนี้แท่งสั้นโคนสั้นกว่าร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะน่ารักนิ่มสโลนะ
ว้าวว้าว
แล้วก็ตัวนี้เลยสองร้อยยี่สิบอันนี้เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ลองมาดูนะคะแมวน้ำเก้าสิบบาทสีน้ำตาลมีสีน้ำตาลแล้วก็มีสีดำด้วยนะ
โอ้ย อะไร มันคือเหมือนเป็น
อยู่ข้างในเนาะ
ขนมคัพเค้กอะ
เหรออ่ะทีนี้ไปดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะมีมาม่าเกาหลีนะคะรสเผ็ดมาก
ใช่
เผ็ดธรรมดาแบบเย็นแบบชีสก็มีแบบไก่กะหรี่เอ๊ะอะไรนะผงกะหรี่เนาะ ก็มีนะคะ
เกาหลีด้วย
เกาหลีอันนี้ก็เผ็ดแต่ว่าเผ็ดคูณสองคือสีแดงอันนี้สี่สิบห้าถ้าอย่างเงี้ยห้าสิบบาท ถ้าเป็นแบบชีสเนี้ยห้าสิบห้าบาทนะคะ
ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ
สี่สิบ ห้า โอเค อันนี้ห้าสิบห้าเนี่ย สีเหลืองกับสีฟ้าห้าสิบห้าอ่ะน้องขุนพลหลบนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีห้าสิบบาทอยู่ชั้นนี้พวกบัน จัมโบ้บันนะคะห้าสิบบาท
อาชุโชชิ
มีอันนี้อะไรนะ ตัว ปอมปอมหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่รู้เหมือนกันห้าสิบบาท มีปังยาวห้าสิบบาทเนาะเหมือนเดิมแล้วก็พวกขนมปังต่างๆ
ดิ
เนี่ยค่ะอิงแล้วก็เป็น ซูชิใช่ไหมอย่างเงี้ยค่ะห้าสิบบาทเนาะ มีมะม่วงมะม่วงตำหนิเดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาไปแยกราคา
มา
มีปังแผ่น
มาตรงนี้ได้แล้ว มาตรงนี้ได้แล้ว
ไอติมเยอะอยู่มีเต่าด้วย แล้วตรงฝั่งนู้นก็จะราคาถูกอันนี้สามสิบบาทนะคะ
มาตรงนี้ได้แล้ว
สามสิบมีแอปเปิลด้วยสามสิบบาท อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร มากระลองเหมือนกันป่ะ เนี่ยค่ะสามสิบบาทนะ มีหลายสีนะคะ อันนี้ก็สามสิบ ปังเนยสดนะคะ แล้วก็เป็นบัน ขนาดน่าจะเป็นมีเดียมเนาะ แล้วก็มียี่สิบบาทเต่าตัวเล็กนะคะยี่สิบบาท อันนี้ก็สามสิบแล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์ยี่สิบห้าบาทนะคะ ขนาดนี้นะยี่สิบบาท เอ้ยยี่สิบห้าบาทนะคะสำหรับสกุชชี่ร้านแม่ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยู่แถวโคราชเนี่ย ก็แวะมาดูสินค้ามาเยี่ยมชมมาเล่นได้นะคะ อยู่ที่แถวหนองไผ่ล้อม ถนนเดชอุดมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ ชื่อร้านน้องขุนพลนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แม่ไปก่อนนะ แล้วว่างๆแวะมาคุยกันนะคะ บ๊ายบาย